อะไรนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ
คนไข้หัวใจหยุดเต้น ตอนนี้คุณหมอกำลังช่วยกระตุ้นหัวใจให้อยู่ค่ะ
เฮ้ย เคลียร์
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ SDT ครับก็จากคลิปแรกของเป็นต่อปี 2021 เนี่ยในช่วงตัวอย่างเนี่ยมันบอกให้เรารู้ว่าขั้นเทพกับพอใจนะครับประสบอุบัติเหตุแล้วก็หัวใจหยุดเต้นทั้งคู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้เดาทางจากตัวอย่างแพทย์กำลังปั๊มหัวใจให้กับทั้งสองคนอยู่ตอนแรกเนี่ย SDT เองว่าจะย้ายคลิปเป็นต่อทั้งหมดนะครับไปอยู่อีกช่องหนึ่งซึ่งก็เดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆไปนั่นแหละครับแต่ว่าโอ้โห มันไม่ได้เลยนะฮะสถานการณ์มันเปลี่ยนอย่างยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันต้องมาเดาทางกันหน่อยแล้วครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปเดี๋ยวไปดูกันครับผมเดาทางแรกเลยนะครับเอาแบบจากสิ่งที่มองเห็นและเป็นอยู่นะครับทางแรกที่เราเดาได้ก็คือเป็นไปได้ไหมที่พอใจหรือพิมพ์เนี่ยจะอิ่มกับซิทคอมเป็นต่อแล้วเธออยากจากไปละโดยอาศัยสถานการณ์นี้ในการจากไปอาจจะเหลือขั้นเทพและขั้นเทพอาจจะต้องมีคู่จิ้นใหม่มีคู่กิ๊กใหม่มีโอกาสเป็นไปได้ไหมอันนี้ก็เป็นทางแรกนะครับที่เราน่าจะคิดกันทางที่2ก็คือสนยุคหรือว่าขั้นเทพเนี่ยเรียกว่าเขาก็มีงานเยอะเนาะมีแสดงละครไหนจะอีเวนต์ต่างๆอีก ตัวเขาเองอาจจะได้มาบ้างไม่ได้มาบ้าง และอีกอย่างบทที่มีอยู่เนี่ยก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรสำหรับขั้นเทพหรือสนยุคนะเขาก็อาจจะต้องจากไปจากตรงนี้ด้วยตัวเขาเองหรือผู้กำกับทีมงานเอง หรือเปล่าโดยอาศัยสถานการณ์นี้ในการจากไปถ้าวิเคราะห์อีกอย่างหนึ่งก็คือทั้งสองคนรอดนะทั้งสองคนรอดมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าท้ายคลิปของตัวอย่างเนี่ยพี่ยมได้บนกับศาลที่โรงพยาบาลไว้ว่าถ้าหากว่าสองคนนี้รอดเนี่ยก็จะเต้นไอ้เท่งตั้งแต่เช้ายันเช้าอีกวันหนึ่งซึ่งในคลิปนั้นมันก็มีการเต้นอยู่ด้วยก็ไม่แน่อาจจะรอดทั้งสองคนก็ได้แล้วก็เดินต่อไปต่อ แล้วก็แนวทางสุดท้ายนะครับแนวทางสุดท้ายคืออาจจะตายทั้งคู่ซึ่งแนวทางสุดท้ายนี้ถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับแต่ปัญหาคือถ้าตายทั้งคู่แล้วคู่จิ้นของทิพย์กับต่อมันสิ้นสุดไปแล้วฮะแล้วเป็นต่อจะมาจิ้นกับน้องน้ำเหรอซึ่งมันก็ดูโอเคนะฮะแต่ว่าถ้าสองคู่นี้จากไปก็คงลำบากอยู่เหมือนกันเนาะสำหรับซิทคอมนี้ ฉะนั้นทางทั้ง4ทางที่พูดถึงเนี่ยถามผมว่ามีอันไหนเป็นไปได้มากที่สุดผมคิดว่าทางที่ขั้นเทพจากไปหรือว่าสนยุคจากไปครับมีทางเป็นไปได้มากที่สุดอันนี้คือผมให้อันดับ1อันดับ2คือทางที่ทั้งสองคนรอดครับผมให้เป็นอันดับ2สาเหตุเพราะว่าพี่ยมเนี่ยแต่งตัวเป็นไอ้เท่งแล้วก็เต้นแต่ก็ไม่แน่นะครับมีคนบอกว่าอ้าวถ้ายืนยันขนาดนี้เห็นในคลิปขนาดนี้แล้วก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นเพราะว่าเอางี้เราเต้นกันก่อนเลยเนี่ยพี่วอกเนี่ยจะชอบแบบนี้เต้นกันไปเลยแล้วกันเต้นเพื่อให้แบบว่าสองคนรอดก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ ลำดับที่ 3 ก็คือพอใจอาจจะต้องจากไปนะครับซึ่งมันก็ดูยากอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ก็อิ่มตัวแล้วอ่ะ 16-17 ปีละแต่ก็ยากเหมือนกันที่เขาจะสละจากนี้ไปได้นะครับและทิศทางสุดท้ายที่ผมคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นได้น้อยมากนะครับคือทั้งคู่ตายไปนี่น่าจะยากมาก และเพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับคิดว่า 1 2 3 หรือ 4 ใครจะอยู่ใครจะไปกันแน่เราได้รู้กันในวันเสาร์นี้แน่นอนครับติดตามทางช่องวันนะครับแล้วก็ทางเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันiQIYI เพื่อนๆคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์รบกวนกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับเราด้วย และทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ